สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
ทำอะไรครับ
กำลังปั้นดินน้ำมันอยู่ครับ
ตอนนี้ อืมดินน้ำมันอะไรบ้าง มีตัวอะไรบ้าง
มีตัว ตัวตัวนี้คือหมีครับ
หมีชื่อครับเหรอครับ
ตัวนี้คือหมีครับ
หมี
ส่วนตัวนี้ซุปเปอร์แมนน้อย
ไหนครับซูเปอร์แมนน้อย
ค่ะ
มันมันมันมีน้อยหรือว่ามันมันตัวเล็ก
เนี่ยครับ ครับตัวเล็กครับ
เออ ต้องบอกตัวเล็ก
เอา
มีตัวไหนอีก
แล้ว
แนะนำแนะนำอีกที
ครับ
มีตัวไหนอีก
ส่วนตัวนี้เป็นยานอวกาศครับ
อืม
ตัวนี้เป็นกัปตันเรือครับ ตัวนี้เป็นเสือครับ
อืม มีชื่อไหมครับ
ไม่มีครับ
เสือก็เสือเลย
ครับ ตัวนี้เป็นสัตว์ประหลาดครับ แล้วตอนนี้เรากำลังปั้นตัวละครอีกนิดหน่อยอยู่ครับ
แต่ของพ่อเนี่ย <laughs> เป็นตัวละครไอเป็นซูเปอร์อีสาน สวัสดีครับ พี่น้อง ประเทศไทย พี่น้องทางอีสาน <laughs> งะงะ มีลำตัวเป็นน้ำเต้าด้วย เดี๋ยวก็จะมาเฝ้าดูแถบแถวนี้ซูเปอร์อีสานขนานแท้ตรงนี้ก่อนเลยเดี๋ยวเอา